เดือดไปเลยค่ะ งานนี้ล่าสุดชาวเน็ตเพจดังเริ่มจับผิดเจนนี่ไม่ว่าจะเป็นประเด็นกดราคาผู้ขายจนขาดทุน หรือไม่สแกนคุณภาพสินค้าก่อนขึ้นไลฟ์รวมไปถึงการโดนทวงหนี้กลางไลฟ์ว่าเป็นเรื่องจัดฉากเรียกคะแนนความสงสารหรือไม่ คนโทรอ้างเป็นเจ้าหนี้แม่เกตบุกทวงหนี้ค่ารถเบนซ์ด้านเจนนี่โมโหลั่นพี่อย่ามาบังคับหนูจะมาใช้คำว่าต้องจ่ายให้ได้ยังไง โดยเจนนี่พูดว่าสาเหตุที่ไม่จ่ายให้เจ้าหนี้โดยตรง ก็คือไม่มีเวลามาโทรคุยกับเจ้าหนี้เอง แล้วก็ไม่รู้ว่าหนี้ส่วนไหนเป็นส่วนไหน ไม่รู้ว่าค่าหวยค่าอะไร แล้วอีกอย่างก็คือ ตอนนี้แม่เจนนี่ก็คือยังไม่ได้คุยกับเจนนี่ ไม่รู้ว่าแกจะรับเงินเจนนี่ไหม งานนี้ด้านชาวเน็ตเสียงแตกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายแรกก็สงสารเจนนี่ทำไมเจนนี่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ สงสารเจนนี่และพร้อม support พร้อมอุดหนุนขอให้ร่ำรวยออเดอร์แตกร้อยล้านไปเลยคืนนี้ แต่ทว่าประเด็นสำคัญคือก็มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อย เริ่มออกมาสงสัยว่าการรับสายเจ้าหนี้ครั้งนี้กลางไลฟ์คือการจัดฉากดึงดราม่าเรียกคะแนนสงสารหรือไม่ ชาวเน็ตลั่นเริ่มเอกันบ้างไหมล่ะ ไม่ใช่ละเริ่มไม่เชื่อละแปลกๆ การละครไหมอันนี้ อันนี้ฉันไม่หลงกลเธอหรอกนะ เห็นพี่ฮายอาภาพรบอกโทรไปเท่าไหร่ก็ไม่รับสาย ติดต่อยากสุดๆ เจ้าของแบรนด์หลายแบรนด์ก็บอกการที่เจนนี่จะรับสายตรงๆ ยากมาก มีผู้จัดการตั้งสี่คนคอยดูแล เรื่องนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่อยู่ๆเจนนี่จะรับสายโทรศัพท์กลางไลฟ์ขนาดติดต่องานจะเอาเงินประเคนให้ยังแทบติดต่อไม่ได้เลย แต่ทว่านี่หมวกกันน็อกโทรทีเดียวรับสายน่าสงสัยเหมือนยิ่งดราม่าก็ยิ่งได้ตังการตลาด marketing จัดรับสายให้เป็นคอนเทนต์สักหน่อย ซึ่งมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเลยออกมาคอมเมนต์ทิศทางเดียวกัน รับสายเหรอหลายแบรนด์โทรไม่รับงงแต่รับสายเจ้าหนี้โทรมาได้จังหวะเป๊ะวงการบันเทิงอะเนอะเรียกได้ว่าตอนนี้กระแสสังคมเริ่มตีกลับชาวเน็ตชาวบ้านเริ่มจับพิรุธจับสังเกตปมความน่าสงสัยต่างๆนานาคิดไปคิดมาก็อดคิดไม่ได้ว่าหรือเรื่องราวดราม่าทั้งหมดนี้จะเป็นแผนการตลาดอันยอดเยี่ยมที่ถูกวางไว้ตั้งแต่แรก แต่ทว่าในเวลาต่อมาเจนนี่ก็ไม่รอช้า เธอได้รีบออกมาชี้แจงปมดราม่าข้อสงสัยในทันที ว่าทำไมเธอถึงรับสายเจ้าหนี้กลางไลฟ์ได้ โดยเธอกล่าวว่าเจ้าหนี้โทรเบอร์ส่วนตัวเพราะเคยเจรจาเรื่องรถเบนซ์ของแม่ในอดีต เขาเลยมีเบอร์ส่วนตัวของเจนนี่ เขาไม่ได้โทรผ่านผู้จัดการ จริงๆ แล้วเบอร์ส่วนตัวเจนนี่ใครโทรมาเจนนี่ก็รับ เพราะบางทีเป็นญาติเป็นสินค้า แต่ถ้าเป็นเบอร์รับงานจะมีอีกเบอร์ มีคนโทรเข้าตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ออกมาพูดก็แค่อยากเล่าเฉยๆ เผื่อมีคนมองว่าสร้างดราม่ารับสายเจ้าหนี้กลางไลฟ์ยืนยัน อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ได้มีการจัดฉากเรียกคะแนนสงสารแต่อย่างใด และยังมีประเด็นดราม่าเรื่องเจนนี่กดราคาผู้ขายขอลดราคาสดๆกลางไลฟ์ทั้งที่ไม่ได้ตกลงกันมาก่อน จนเกิดกระแสดราม่าเรื่องแบรนด์ต่างๆ ออกมาบ่นออกมาระบายความในใจเรื่องขาดทุนกันวุ่น ซึ่งงานนี้คุณแพรรี่ไพวันก็ได้ออกมาลั่นประเด็นดังกล่าว ว่าอยากขึ้นไลฟ์กับเขาอยากได้ยอดขายเยอะๆ ยอมลดราคาฉ่ำขาดทุน พูดไม่ออก บางคนถูกเอเจนซี่หลอกบวกค่านายหน้าเกินเบอร์ แถมไม่ได้คิว สุดท้ายมานั่งเกาหัว โทษใครไม่ได้หรอกค่ะ ต้องโทษความโลภของตัวเอง สติเท่านั้นค่ะ สติเท่านั้น นอกจากนี้แพรรี่ยังแสดงความเห็นเพิ่มเติมว่าบางแบรนด์เสียเงินแล้วยังพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตอีกด้วย เสียงดังโวยวายแย่งกันพูดทำลายบรรยากาศในไลฟ์คนสาบเกิดดราม่าคนตัดไปลงเต็ม ติ๊กต็อก มันคือการต่อยอดยังไงคะ แค่อยากจะเตือนว่าเห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างเท่านั้นเองค่ะสำหรับคนตัวเล็กๆและไม่ได้ทุนหนา แต่ถ้าคิดว่ายังไงก็คุ้มค่าจัดเลยค่ะ อันนี้มาดึงสติให้ได้ฉุกคิดเฉยๆนะคะ เห็นบางคนมาอัดคลิปลง ติ๊กต็อก จะมาบ่นทำไมคะ คุณก็อยากได้ยอดอยากไปขึ้นไลฟ์กับเขาเอง การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้รอบด้านทุกครั้งก่อนตัดสินใจค่ะ อย่าโลภมาก ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้ด้านแฟนคลับเจนนี่ก็ได้ออกมาสวนว่าแบรนด์ที่เขาได้กำไรได้พลิกชีวิตก็มี อย่ามองมุมเดียว แบรนด์ที่เจ๊งที่พัง เพราะตัวเองไม่บริหารดีๆหรือเปล่า มาโทษเจนนี่แบบนี้ก็คงไม่แฟร์กับเจนนี่ เรียกได้ว่ายิ่งแสงส่องเจนนี่มากเท่าไหร่ เรื่องดราม่าความวุ่นวายก็มาเคียงข้างเป็นของคู่กัน มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ เป็นเรื่องธรรมชาติ สุดท้ายแล้วความจริงและความดีเท่านั้นที่จะเป็นเกราะป้องกันให้เจนนี่ได้ โดยวันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์ส่องจุดเริ่มต้นปมดราม่าแม่เกดเจนนี่กันแบบละเอียดจับสังเกตว่าที่เขาพูดกันว่านี่คือการตลาดตั้งแต่แรกไม่ได้ทะเลาะกันจริง มันมีมูลความจริงแค่ไหน ขอให้ทุกคนช่วยวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน วางใจให้เป็นกลางแล้วรับฟังไปด้วยกันนะคะ โดยจุดเริ่มต้นดราม่าเงินล้าน เริ่มต้นที่แม่เกดได้ออกมาโพสต์ข้อความในเชิงตัดพ้อระบุว่าขออนุญาตขอโทษทุกๆคนทางช่องทางนี้นะคะ ตอนนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ซึ่งต่อมาเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์เช่นเดียวกัน เธอบอกทำนองว่าปัญหาครอบครัวมีกันทุกบ้าน ทางออกที่ดีที่สุดคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ และทุกคนในบ้านต้องร่วมมือกัน ขอให้เลิกสงสัย เลิกตั้งคำถามในทางลบ คนเราเจออะไรมาคนละแบบ และมีวิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกัน โดยเจนนี่โพสต์ภาพแชทที่สนทนากับแม่เกดที่ส่งมาหาตน โดยแม่เกดบอกว่าเธอจะไลฟ์สดเพื่อพูดความจริงทั้งหมด พร้อมถามกลับลูกสาวว่ารับได้ใช่ไหม ถ้าแม่ต้องถูกคนอื่นโพสต์ประจาน ถ้ามีแต่คนด่าแม่ ลูกไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม พร้อมทิ้งท้ายว่าจะขอปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ขณะที่เจนนี่ตอบกลับแชทดังกล่าวว่าหากแม่ต้องการชี้แจงต่อสาธารณะก็สามารถทำได้ตามสบาย พร้อมระบุว่าเจ้าหนี้ทั้งหลายไม่ต้องทักมาหาเจนนี่นะคะ ไม่รับเคสแล้วค่ะสำหรับใครที่ให้ยืมเงินก็พิจารณาเอาเอง ในส่วนของเจนนี่จบวันนี้หลังจากนี้จะไม่แตะต้องไม่อะไรกับเรื่องนี้แล้ว รักแม่นะ รักมาก รักมาตลอดแต่ไม่ไหวละ นอกจากนี้เธอระบุว่าที่ผ่านมาเธอช่วยเหลือเรื่องการเงินและใช้หนี้ให้หลักล้านบาท นอกจากนี้เจนนี่ยังได้เปิดเผยรายละเอียดเรื่องการซื้อรถให้แม่เกดระบุว่ารถเบนซ์ซื้อให้ครั้งแรกวันเกิด ราคาไม่ถึงล้าน มีปัญหาเพราะเป็นรถมือสองคืนบริษัทไปแล้ว เจนนี่เลยให้เลือกว่าแม่จะให้เจนนี่ซื้อรถไฟฟ้ามือหนึ่งให้ หรือเอารถมินิคูเปอร์ไปใช้แทน โดยรถมินิคูเปอร์เป็นรถที่แม่กับแฟนคนเก่าแม่ซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่น และเจนนี่รับภาระผ่อนเองมาตลอด หลังจากแม่เอาไปจำนำสองครั้ง เจนนี่ไถ่กลับมาสองครั้ง และเห็นว่าครั้งนี้แกไม่มีรถเลยให้กลับไปใช้อีกรอบ เพราะอยากให้แม่มีรถขับ แต่ที่ไม่โอนเป็นชื่อแม่ เพราะกลัวเหตุการณ์เดิมๆจะเกิดขึ้น ตัดภาพมาที่ด้านแม่เกดทำตามคำพูดขึ้นไลฟ์สดชี้แจงทันที โดยแม่เกดระบุว่าประเด็นเรื่องหนี้สินสามปีที่เคลียร์ไม่ลงตัวแม่เกดเป็นหนี้เองโดยช่วงหนึ่งตนหาเงินได้เองจึงอยากมีบ้านเลยไปซื้อและผ่อนมาตลอดและประเด็นที่บอกว่าแม่เกดเข้าบ่อนแม่ไม่เคยเข้าบ่อนตนยืนยันว่าอดทนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผิดพลาดเป็นหนี้เพราะไปลงทุนหวยเมื่อ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาพร้อมโต้ประเด็นเรื่องรถว่าไม่มีคันไหนที่ลูกสาวซื้อให้เลยรถแค่ยืมลูกสาวเท่านั้นบ้านที่อยู่ก็เป็นของลูกเรื่องเงินได้เดือนละ หนึ่งแสน ก็จริงแต่เมื่อสามปีที่แล้วพร้อมทิ้งท้ายทางน้ำตาว่าทั้งหมดที่เธอทำเพราะเธออยากมีบ้านอยากมีรถเพียงเท่านั้นย้ำไม่ได้ไปยุ่งเรื่องการพนันเรื่องการเข้าบ่อนใดๆเลยตัดภาพมาที่ด้านเจนนี่เธอก็ได้ออกมาไลฟ์สดสวนกลับแม่เกดอธิบายเรื่องราวต่างๆทั้งน้ำตาโดยเธอเล่าทำนองว่าเธอกับยิวเกือบเลิกกันเกือบบ้านแตกเพราะเรื่องเงินของแม่เพราะยิวกับแม่เกลียดกันเพราะเรื่องเงินโดยตนต้องอดทนกับเรื่องนี้มาโดยตลอดการที่ตนได้ออกมาพูดแบบนี้คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือตนมีหลายคนบอกว่าให้หนูตัดแม่ออกจากชีวิตให้หนูเลิกคุยกับแม่แต่หนูทำไม่เคยได้เพราะสุดท้ายแล้วหนูก็ใจอ่อนกับแม่ตลอดเพราะหนูรักแม่อยากให้แม่ดีขึ้นอยากให้แม่ไปในทางที่ถูกที่ควรหนูเป็นห่วงแม่มาโดยตลอดแต่หนูห้ามแม่ไม่ได้ในเมื่อห้ามไม่ได้หนูก็ต้องทำให้เรื่องนี้มันจบซึ่งขณะเดียวกันความสงสารของชาวเน็ตก็ได้ถาโถมเข้าใส่เจนนี่ชนิดที่เธอยังไม่รู้ตัวว่าเธอกำลังจะมีรายได้หลายสิบล้านภายในไม่กี่วันโดยเธอได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเมื่อเธอเห็นว่าคนดูไลฟ์ของเธอเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเธอจึงขออนุญาตแฟนคลับปักตะกร้าสินค้ามันซะเลยและก็อย่างที่เรารู้กันพลังความมีน้ำใจของคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกความสงสารได้แปรเปลี่ยนเป็นความอยาก support อยากช่วยอยากอุดหนุนโดยเหตุนี้จึงทำให้เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการไลฟ์สดขายของเมืองไทยด้วยการจัดไลฟ์มาราธอน แปด คืนติดต่อกันสร้างยอดขายรวมทะลุกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทพร้อมยังทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนคลับประกาศซื้อรถพยาบาลฉุกเฉินบริจาคถึง สอง คันโดยก่อนหน้านี้เจนนี่ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวประกาศเป็นคำมั่นสัญญาว่าถ้าวันนี้แตกร้อยล้านพรุ่งนี้ยิวเจนซื้อ ambulance หนึ่งคันซึ่งหลังจากที่ยอดขายทะลุเป้าหมายไปอย่างถล่มทลายเจนนี่ก็ได้ยืนยันที่จะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนคลับทันทีเรื่องราวน่าชื่นชมยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะเจนนี่ได้โพสต์ว่าได้ ambulance จากพี่เมวาสนานักธุรกิจสาวใจบุญอีกหนึ่งคันรวมเป็นสองคันซึ่งความสำเร็จในการไลฟ์สดครั้งประวัติศาสตร์นี้ส่วนหนึ่งเราก็ต้องยอมรับเลยว่ามันเกิดมาจากเรื่องดราม่าความน่าสงสารของเจ้าตัวและความใจอ่อนมีน้ำใจของคนไทยทั้งยังมีบุคคลที่มีชื่อเสียงในหลากหลายวงการเข้ามาร่วมสร้างสีสันและสนับสนุนเป็นจำนวนมากซึ่งในขณะเดียวกันด้านลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ได้ออกมาชี้แจงปมประเด็นดังกล่าวรวมถึงประเด็นที่ลิลลี่เกลียดคุณยิวพี่เขยหรือไม่ที่ทะเลาะกับแม่โดยเธอเล่าทำนองว่าเรื่องประเด็นแม่หนูเพิ่งคุยกับแม่และทักไปหาพี่เจนหนูไม่โกรธใครเลยแต่อยากให้เข้าใจว่าหนูก็ต้องอยู่ตรงกลางเพราะหนูคือน้องเรื่องระหว่างพี่เจนพี่เจนก็เป็นคนกลางอันนี้แม่อันนี้แฟนส่วนหนูก็อันนี้พี่อันนี้แม่หนูเป็นคนกลางในบ้านหนูรู้มากกว่าทุกคนหนูไม่คิดว่าไงหนูเสียใจแต่หนูไม่เป็นไร ทุกบ้านมีเกือบหมดปัญหานี้ แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะน้อยของบางคนนะ แต่ว่าบ้านเราก็เยอะ แต่หนูว่าทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง แต่ว่าหนูไม่เป็นไร อาจจะมีเสียใจบ้าง แต่ไม่เป็นไร ไม่ถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ถ้าคนจะให้ลิลลี่เลือกอยู่กับพี่เจนนะ อยู่กับแม่นะ ลิลลี่จะไม่เลือก หนูจะอยู่ตรงนี้ของหนู ทุกคนอย่าคาดหวังว่าหนูจะต้องโกรธคนนี้ ดีกับคนนี้ หนูเลือกฟังไม่ได้ พี่เจนก็เข้าใจ พี่เจนไม่ได้โกรธหนู และประเด็นที่ลิลลี่เกลียดพี่ยิวจริงหรือไม่ ลิลลี่ได้ชี้แจงว่าไม่เกลียด เกลียดทำไม แต่หนูขี้งอน งอนแบบเด็กๆ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่ได้งอนนะ แต่นิสัยเป็นคนขี้งอน ทำโน่นทำนี่ไม่ถูกใจก็งอน แต่งอนแบบเด็กๆ ไม่ได้อาฆาตแค้น ถึงขั้นต้องชี้หน้าด่า และสุดท้ายนี้เรื่องประเด็นดราม่าสินค้าไม่ได้คุณภาพ เจนนี่ได้ออกมาแก้เกมประกาศลั่น ต่อไปนี้ทุกแบรนด์ต้องเซ็นสัญญาก่อนขึ้นไลฟ์รับประกันเรื่องไม่ใส่สารอันตรายต่างๆ ฝ่าฝืนปรับ หนึ่งร้อย ล้าน หน้างานเซ็นสดทางบ้านเซ็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ลูกค้าต้องได้ของที่ดีที่สุดก่อนบอกอีกว่าทุกแบรนด์อย่าลืมทำการบ้านเรื่องการโฆษณาและการ overclaim นะคะ ฝ่าฝืนปรับ สิบ ล้าน และไม่รับงานอีกต่อไป เรียกได้ว่างานนี้เธอแก้เกมไวสุดๆ เผชิญหน้าทุกปัญหาต้องยอมรับในความสามารถจริงๆค่ะ และสุดท้ายนี้ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ กับประเด็นดราม่าต่างๆของเจนนี่ น่าสงสาร น่าเอาใจช่วย หรือน่าสงสัยมากกว่ากัน คอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะ และก่อนที่เราจะจากกันไป แวะรับชมช็อตเด็ดที่น่าสนใจกันค่ะทุกคน
ออเดอร์ยกเลิกจากไลฟ์เจนนี่เท่าไหร่นะ
เจ็บ
เท่าไหร่
คือพี่อะเข้าใจว่าสามพันแต่พอพี่มากางตารางแล้วอะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้นมึง
เออ เยอะเท่าไหร่
เจ็ดพัน
เจ็ดพันออเดอร์
พี่บอกไม่คิดว่าเจ็ดพัน
เจ็ดพันออเดอร์
จริง
เชี่ย
สต็อกบอกว่าขึ้นว่ายกเลิกทุกหนึ่งนาที
เชี่ย ยกเลิกทุกหนึ่งนาที
ใช่มันมันขึ้นขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งเพราะว่าเขา
เอาละลงไปดูก่อนว่าออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยังสอง ออเดอร์ที่ตีกลับกลับมาหรือยัง อันนี้คือที่ส่งจากไลฟ์เจนนี่ใช่ปะเราจะรวมยอดออเดอร์ตีกลับมาได้เมื่อไหร่
เรื่อยๆอะ
เรื่อยๆใช่ปะซึ่งออเดอร์ตีกลับเราจะรู้อีกสักประมาณสามวันห้าวัน <laughs> จะจะตีกลับอีกเท่าไหร่
ของแม่แม่ขายไปอ่ะประมาณหกหมื่นกว่าออเดอร์ในไลฟ์น้องเจนนี่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้แม่โดนยกเลิกประมาณหมื่นนิดๆนะคะที่คนกดยกเลิกเองโดยที่ไม่จ่ายเงินนะคะแต่แม่ที่ออกมาไลฟ์วันนี้สำหรับสินค้าที่ส่งไปแล้วนะคะสินค้าที่ส่งไปแล้วนะคะอย่ากดยกเลิกนะคะทุกคน แม่สงสารทีมแพ็คแม่มากนะคะเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะกับการแพ็คสินค้าส่งของให้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นแม่ขอยืนยันและวิงวอนเลยนะคะว่าอย่ายกเลิกออเดอร์ที่ได้รับนะคะถึงบ้านนะคะทุกคน
ดีแล้วค่ะวันนี้ช่องหนึ่งเห็นโดนยกเลิกออเดอร์ไปเจ็ดพันจริงเหรอเวอร์ บ้ามันจะยกเลิกออเดอร์อะไรตั้งเจ็ดพันจริงเหรอ ยกเลิกไป เจ็ดพัน ออเดอร์เลยเหรอ เจ็ดพัน ออเดอร์ ไม่แต่ว่าเราอย่ามองแค่ว่าอันนั้นนะ เราต้องมองว่าทุกคนใน เจ็ดพัน ออเดอร์อ่ะมันต้องเราต้องสูญเสียอะไรไป คืออยากคืออยากให้มองแบบคุ้มๆอ่ะคือ เจ็ดพัน ออเดอร์ที่มันถูกตีกลับอ่ะคนงานเราต้องจ้างนะ คนงานเราต้องจ้าง พัสดุกล่องเกิงอะไรนู่นนี่นั่นมันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะมันไม่ควรมองว่าเป็นเรื่องปกติอะสำหรับดิฉัน การขายของแล้วแบบว่าของตีกลับเป็นเป็นพันๆออเดอร์อะมันไม่ควรมองยังไงก็ไม่ควรมองเป็นเรื่องปกติ ต่อให้ดิฉันทำเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็แบบคนซื้อเยอะหรืออะไรเยอะนะดิฉันก็ไม่สามารถมองเป็นเรื่องปกติได้ มันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป ในฐานะ ดิฉันอาจจะเป็นคนขี้งกก็ได้นะ ใช่แล้วของมันเสียหายบางทีของใน เจ็ดพัน นั้นน่ะเรามาแกะดูมันบางอย่างมันอาจจะเสียหายหรือมันหรือไม่เสียหายดิฉันก็ไม่รู้นะกล่องบุบกล่องบี้กล่องเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าแพ็กเกจจิ้งเรามันไม่ได้แบบมั่นคงถาวรอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่อ่ะคิดกันให้ดีแล้วกันเฮ้ยไม่เอาหรอกอย่าไปเตือนเขาเลยเตือนเขาแล้วเขาเข้าใจเจตนาเราผิดไม่เอาดีกว่าดีแล้วขอบคุณแล้วนะคะที่บอกที่มาเตือนดิฉันว่าอย่าโพสต์เลยอะไรเลยอ่ะดีละไม่คุ้มหรอกเดี๋ยวเขาตีเจตนาเราผิดอีกอยู่เฉยๆดีกว่าอย่าไปหาเหาใส่หัวเลยขอบคุณนะคะมีปัญหาแล้วแบบอยากช่วยคิดอ่ะอยากช่วยคิดอยากช่วยเตือนอยากเป็นเพื่อนอยากเป็นกัลยาณมิตรอ่ะนิสัยพระเก่าอ่ะนิสัยคนเป็นพระมันก็จะแบบเออกูอยากเป็นเพื่อนมึงนะกูอยากเตือนมึงนะกูหวังดีกับมึงอ่ะมึงคิดดีๆนะแค่นี้อ่ะฟีลลิ่งดิฉันแค่นี้แต่พอโอเคแต่เราก็ต้องคิดแหละแบบที่ทุกคนพูดก็จริงคือคนที่เขาเข้าใจเราก็มีแต่คนที่เกลียดเราก็เยอะ
ยกเลิกเจ็ดพันหรือยังรู้แล้วจ้า และก็ดูแล้วด้วยว่า มันออกมาบอกตอนหลังว่ามันคุ้ม ตัดคลิปให้คนทัวร์ลง ตัดยังไงคุณไม่เข้าใจ ทัวร์ไปลงฉ่ำแล้วมาอัดวิดีโออีกอันหนึ่งว่าคุ้มทำไมมึงไม่พูดตั้งแต่วิดีโอแรกทำให้คนเข้าใจผิดมึงก็รู้อยู่ว่าสังคมออนไลน์ เดี๋ยวนี้มันตัดสินตัดสินกันเร็วขนาดไหน เอาทัวร์ไปลงเขาไอ้ชิบหาย กูเข้าใจว่าไม่ได้ตั้งใจ แต่คลิปมันเป็นไวรัลไปแล้วอ่ะ คนมันจะคิดยังไง
ดูจบแล้วอย่ารีบไปไหน เรามีโปรดีมาบอกสำหรับแฟนรายการที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองดูคุณเป๊ปเขมิกา อดีตนางเอกอ้วนหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล เคยกินยาลดความอ้วน เคยผ่ากระเพาะและลดผิดวิธีทำให้ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และระบบเผาผลาญพัง จนโยโย่น้ำหนักเด้งกลับมาเท่าเดิม คุณเป๊ปเลือกทำ Slim Up ที่ใช้ระบบ เอ ไอ Digital Tailor Made ออกแบบโปรแกรมเฉพาะบุคคล และติดตามผลการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่รับบริการ พร้อมเทคโนโลยีช่วยลดไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยลดไขมันในช่องท้องและสัดส่วนต่างๆ คุณเป๊ปเล่าว่าเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด น้ำหนักลดลงถึง สามสิบ กิโล กล้ามเนื้อแน่นเหมือนคนออกกำลังกาย เนื้อแข็งไม่เพละเผาผลาญดีไม่อ้วนง่าย ค่าความดันคอเลสเตอรอล น้ำตาลในเลือดลดลง ผลตรวจสุขภาพดีขึ้น โปรลับผู้ชมรายการรับสิทธิสมัครโปรแกรม เอ ไอ Digital Tailor Made ปกติ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง หก สอง ศูนย์ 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 หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ ด่วนเพียง หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้น